อันนี้คือในแง่ของกฎหมายนะคะไม่ต้องดราม่าอันนี้คือพูดในแง่ของกฎหมาย สมมุติว่าเธอไปบริจาคโลงศพที่ปอเต็กตึงอย่างเงี้ย ขณะเดียวกันคุณก็มั่นใจว่าปอเต็กตึงเอาไปทำโลงศพให้กับคนยากไร้ขณะเดียวกันปอเต็กตึงก็มีกิจกรรมเยอะแยะมากมายเราจะไม่ไว้ใจปอเต็กตึงหรือว่ากิจกรรมเยอะแยะมากมายที่เขาทำนั้นเนี่ยเขาเอาเงินไปทำอะไรบ้างวะ แล้วคุณไปขอเงินคืนอย่างเงี้ยเหรอ เธอเข้าใจไหมอันนี้เป็นแบบเขาเรียกว่า มันเป็น common sense อะ
ถ้าผมได้เงินคืนมาจากมูลนิธิกันจอมพลังผมจะเอาไปให้สภากาชาดไทยผมไม่ได้เอาเก็บไว้ส่วนเงินกันจอมพลังส่วนตัวมันไม่มีเส้นสายปลายเหตุมันรับไม่ได้จะบันทึกว่ามีคนโอนเงินมาผิด เดี๋ยวไปแจ้งธนาคารเอาไว้นะฮะเพื่อความถูกต้องตามเอกสารไม่ใช่เรื่องมากหรอกครับเรื่องของผมไม่ใช่เรื่องของคุณผมต้องการถูกต้องตามกฎหมายนะฮะ
สสน้ำแข็งคดี112อ๋อตอนนี้คือประกันตัวออกไปได้เพราะว่าใช้เกียรติยศและศักดิ์ศรีจากพวงมาลัยของ สมาชิกภาพสสในสภาผู้แทนราษฎรมีหลักมีแหล่งอยู่มีตัวเป็นตนอยู่ถ้าไม่หนีไปซะก่อนนะคะคดีนี้ส่วนใหญ่ก็ไม่มีใครรอดนะคะเห็นรอดอยู่คนเดียวคือพ่อใหญ่ทักษิณแซ่อวยแต่แม้รอดก็ไปโดนคดีคอร์รัปชันแล้วก็ตอนนี้ก็ติดคุกอยู่ค่ะ
เหมือนกับว่าเรื่องนี้เองก็มีความร้อนแรงขึ้นมาอีกนะครับ เมื่อช่วงกลางวันนะครับ ทางเพจกันจอมพลังช่วยสู้เนี่ยทางคุณกันจอมพลังเนี่ยได้มีการโพสต์นะครับว่าตอนนี้ผมได้โอนเงินส่วนตัวคืนให้ 50,000 บาท ตามที่คุณณวัฒน์เจ้าของมิสแกรนด์ขอเงินบริจาคช่วยชายแดนคืนจากมูลนิธิ ผมได้โอนกลับไปที่บัญชีที่คุณณวัฒน์เปิดขอบริจาคเอาเงินให้ทหารครับ แล้วก็ด้านล่างของคอมเมนต์นะครับที่คุณกันจอมพลังโพสต์ไว้เนี่ยจะมีการแปะสลิปนะครับแล้วก็เขียนไว้ว่าหลักฐานการคืนครับ ส่วนท่านใดที่อยากให้ผมสนับสนุนไม่ต้องโอนเข้าบัญชีผมนะครับ มาดูไลฟ์ปล่อยของและอุดหนุนของผมและชาวบ้าน และแบรนด์ต่างๆ ผมโอเคแล้วครับ ก็เป็นรูปนี้นะครับ ส่วนเรื่องไลฟ์นะครับของคุณกันจอมพลังที่บอกเมื่อสักครู่นะครับ เห็นเขาโพสต์ไว้ในเพจเหมือนกันนะครับว่าผมเริ่มไลฟ์ปล่อยของวันแรกวันที่ 28 ตุลาคม ตั้งแต่เวลาบ่าย 3 แบรนด์มาเพียบ จัดยาวๆถึงเที่ยงคืน ดูได้ที่ช่องตอตอกันจอมพลัง ท่านใดอยากสนับสนุนเจอกันครับ ส่วนหลังจากที่คุณกันจอมพลังมีการโอนเงินกลับคืนทางบอสณวัฒน์ไปที่บัญชีมูลนิธินะครับ ทางบอสณวัฒน์ก็มีการโพสต์ เหมือนกันนะครับว่าผมไม่ได้ต้องการเงินส่วนตัวของกัน ผมต้องการเงินคืนจากมูลนิธิเพื่อให้เราหลุดพ้นการเกี่ยวโยง ซึ่งโพสต์นี้ก็คอมเมนต์ถล่มทลายมากเนาะอีกอันนึงนะครับผมก็ได้ฟังนะครับที่ FM 96.5 เนาะที่ทางอาจารย์วีระกับคุณณัฐพงษ์เนี่ยคุยกันในประเด็นนี้เช่นกันนะครับ แต่ว่าคุยกันในหัวข้อประเทศเนี่ยที่เราบริจาคกันนะก็ไม่เคยรู้เลยนะว่าใครเป็นประธานมูลนิธิ ซึ่งอาจารย์วีระเนี่ยท่านเป็นกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2568 นะครับ และก็กรรมาธิการพิจารณาพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2569 ในสังกัดพรรคประชาชนนะครับคือนึกออกไหมแบบประมาณว่าผมยกตัวอย่างแบบง่ายๆเนาะว่าผมเองนะครับจะบริจาคเงินให้มูลนิธิป่อเต็กตึงนะครับผมก็ไม่รู้เนาะว่าประธานมูลนิธิเป็นใครอันนี้เป็นเพียงการยกตัวอย่างนะครับซึ่งในหัวข้อนี้นะครับก็เป็นการคุยกันนะครับระหว่างอาจารย์วีระกับคุณณัฐพงศ์
ที่น่าจะเป็นทนายแต่เขาบอกว่าเหมือนกับเป็นฝ่ายบัญชีด้วยก็เลยไม่รู้ว่าตกลงฝ่ายบัญชีหรือทนายก็ไม่แน่ใจเอาเป็นว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องการเงินเรื่อง
ครับ
บัญชีรับจ่ายเรื่องเขาก็แล้วกัน
ครับ
อันนี้สองคนที่เป็นประธานที่เป็นคนเปิดคิกออฟอ่ะเขาคล่องมากนะถ้าในแง่ของการตอบชี้แจงนะ
ครับ
เป็นขั้นเป็นตอนแต่ เราก็ไม่รู้ว่าเขาคือใครตอนนี้ตัวคุณกันเองเนี่ยไม่ได้มีเป็นคนคล้ายๆกับว่าเชิญชวนคนบริจาคมูลนิธิก็ชื่อที่โยงกับตัวแกใช่ไหม
ครับ
แต่ในแง่ของการจะใช้เงินเนี่ยไม่ได้มีอำนาจในการที่จะเอาเงินออกกับรัฐบาล
ไม่อย่างกรณีที่เราไม่รู้เลยว่าประธานมูลนิธิเป็นใครเนี่ยประเทศเนี้ยมีมูลนิธิเป็นร้อยๆเป็นพันๆเราก็ไม่เคยรู้นะ
ใช่เข้าใจ
แต่พออันเนี้ยแต่พอกรณีเนี้ยมันพอมันเป็นข่าวมันก็เลยทำให้มีการตั้งข้อสงสัยแค่นั้นผมก็เลย
ใช่
ว่าเออกรณีอย่างเงี้ยถ้าเราจะเทียบว่า
มันเป็นกรณีเฉพาะ
เออมันเป็นกรณีเฉพาะใช่ใช่อย่างที่คุณวิระบอก
ไม่ใช่เป็นกรณีทั่วไป
อืม
ส่วนการที่มีชื่อนักการเมืองนะครับธรรมนัสพรหมเผ่าเนี่ยมาเกี่ยวพันกับทางมูลนิธิเอาจริงๆคือไม่ได้มีความผิดตามกฎหมายนะครับแต่ว่าทางคุณกันนะครับทางมูลนิธิกันจอมพลังเนี่ยเขาเปลี่ยนให้เพื่อความสบายใจของ FC อันนี้ก็ว่ากันไปนะครับเพราะต้องบอกแบบนี้นะครับว่าอันนี้ต้องให้ความเป็นธรรมเป็นกลางอย่างตรงไปตรงมาเนาะว่า FC หลายๆคนนะครับ บางคนเขาก็ไม่ทราบจริงๆเนาะว่าคุณกันจอมพลังกับธรรมนัสเนี่ยเขารู้จักกันบางคนเขาก็ไม่ปลื้มนะครับที่มันมีชื่อของนักการเมืองของธรรมนัสเนี่ยมาเกี่ยวข้องด้วยเพื่อความสบายใจมันไม่ได้มีความผิดทางกฎหมายแต่ว่าทางคุณกันจอมพลังเองเนี่ยเขาเปลี่ยนให้เขาเปลี่ยนเป็นมูลที่อื่นนะครับเพื่อความสบายใจของ FC ตอนนี้ทางมูลที่กันจอมพลังเองนะครับทางเจ้าตัวของมูลนิธิเนี่ยก็มีการยื่นให้กระทรวงมหาดไทยตรวจสอบนะครับอันนี้ก็ว่ากันไปเนาะส่วนประเด็นอื่นนะครับอย่างเช่นกรณีของคุณไอซ์เนี่ยมันจะเชื่อมโยงเกี่ยวพันกันยังไงนะครับเป็นเกมทางการเมืองหรือเปล่าอันนี้ก็ว่ากันไปนะครับผมเองขออนุญาตไม่ออกความคิดเห็นในเรื่องนี้เนาะเรื่องนี้ก็คิดว่าน่าจะเห็นฟาดกันไปกันมาบนสื่อโซเชียลอีกยาวนะครับ
ตอนนี้มึงอายุ16นะอีก2ปีได้ลงคะแนนแล้วตอนนี้คุณอายุ17นะอีกไม่เกิน2ปีคุณได้ลงคะแนนแล้ว เพราะฉะนั้นแปลว่าอะไร มึงใจเย็นๆมึงแดกมาม่าไปก่อนแล้วอีกแป๊บนึงเนี่ยเดี๋ยวความคิดมันจะจูนเพราะฉะนั้นขออย่างเดียวอีกคนรุ่นใหม่ใจใสดี อย่าเห่อหมุย อย่าเห่ออะไรที่มีความเป็นรุ่นใหม่ แต่จงตรึกตรองและก็ตรงจงแบบมีความฉลาดชัดเจนทันคนเพราะว่าคุณใช้เวลาแค่3วินาทีเท่านั้นในการเข้าคูหา มึงตัดสินใจแค่3 วินาทีมึงไม่ต้องตัดสินใจตอนนี้อีก2 ปีนู่นกว่าจะเลือกตั้งมึงอย่าเพิ่งคิดว่ามึงจะตัดสินใจเลือกใครอย่าเพิ่งไปแห่ตามใครมึงรอไปดีๆรอไปยาวๆรอไปยาวๆบางคนเป็นพ่อพระในที่สุดก็ไม่ใช่พ่อพระบางคนเป็นเจ้าบุญทุ่มในที่สุดก็เป็นยาจกบางคนเนี่ยเป็นนั่นเป็นนี่เป็นฮีโร่แต่ในที่สุดแล้วก็ต้องมีด่างมีพร้อยเห็นไหมล่ะเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามแต่มึงรอดูไปนานๆมีคนพยายามจะยืมปากดร.มัลลิกา ด่าคนนั้นให้หน่อยด่าคนนี้ให้หน่อย เวลาคนเขาตรวจสอบกันระหว่างสองฝ่ายอ่ะ มันเป็นประโยชน์ของประชาชน มันเป็นประโยชน์ของประชาชนเพราะฉะนั้นพวกเราต้องนั่งสดับตับฟังเขาไปมึงอย่าเพิ่งไปเข้าพวกใคร เข้าใจยัง มึงดูให้สุดแล้วไปหยุดอยู่ที่ความจริง ขณะเดียวกันบรรดาสมาชิกสภาก็เหมือนกันทำไมล่ะเอาก็ทำตัวเหมือนไม่มีเกียรติยศศักดิ์ศรีไม่รู้หน้าที่ตัวเองทำไมล่ะเอาสมาชิกสภาเป็นกรรมาธิการ กรรมาธิการด้านตำรวจกรรมาธิการด้านความมั่นคงกรรมาธิการด้านการทหารกรรมาธิการด้านนั่นด้านนี่เพราะฉะนั้นก็แปลว่าการเป็นกรรมาธิการสามารถมีพระราชบัญญัติอำนาจสั่งเรียกคนนั้นคนนี้มาสืบหาข้อมูลจากนั้นปุ๊บพอได้ข้อมูลเสร็จก็ไปส่งปปช. จากนั้นได้ข้อมูลเสร็จก็ไปส่งตำรวจ ข้อมูลนั้นมันก็จะเร็วขึ้นใครเป็นคนที่ ฉ้อโกงหลอกลวงใครอะไรอย่างเงี้ยมึงก็เอาข้อมูลนั้นแหละ ไปส่งกับตำรวจตำรวจสอบสวนกลางหรือ DSI ถ้าเป็นคดีพิเศษ หลอกลวงกันทั่วราชอาณาจักรเธอก็ไปส่ง DSI ถ้าเป็นคดีที่หลอกลวงต่างประเทศมึงก็เอาไปส่งให้กับสำนักงานตำรวจ สอบสวนกลาง คือทำไมเป็นผู้แทนอ่ะทำไมถึงไม่รู้กฎหมายไม่รู้หน้าที่เป็นผู้แทนนะมึงไม่ใช่อินฟลูเอนเซอร์ที่จะไปนั่งยืนพูดคอเอาคอเอาถ้ามึงเป็นผู้แทนแล้วไม่รู้หน้าที่ตัวเองแล้วประชาชนจะพึ่งมึงได้ไหม เป็นผู้แทนของปวงชนชาวไทยเป็นผู้แทนของราษฎรแต่ปรากฏว่าไอ้เรื่องที่จะไปจัดการกับคน น่าสงสัย1 คน2 คน3 คนมึงเสือกไปร้องแร่แห่กระเจิงแถลงข่าวชี้นั่นชี้นี่ไปออกทีวีชี้เอา อีประเภทแบบนี้เนี่ย มันเป็นหน้าที่ของอินฟลูเอนเซอร์หน้าที่ของคนดังเป็นหน้าที่ของคนวิพากษ์วิจารณ์วิจัยเป็นหน้าที่ของนักวิชาการแต่มึงอ่ะเป็นสภาผู้แทนราษฎรมีสภาสภาคืออะไรสภาคือสถานที่พูด ผู้แทนราษฎรคือผู้แทนของประชาชน สภาผู้แทนราษฎรคือสถานที่พูด แทนประชาชนของประเทศ มึงเข้าใจยัง ฮะอีเหมยขาบ พอจะเข้าใจไหมอีเหมยขาบแม้ผลงานของผู้แทนราษฎรเอาตะปูอันหนึ่งเอาค้อนอันหนึ่งไปตอกตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับแล้วได้เป็นผู้แทนขึ้นมาเนี่ย นะ ต้องรู้บ้างนะอีเหมยขาบน้องต้องรู้หน้าที่ตัวเองหน้าที่ตัวเองเนี่ยมีอำนาจมากเลยมีอำนาจในการออกกฎหมายมีอำนาจในการเป็นปากเป็นเสียงแทนประชาชนและมีอำนาจในการพรบคำสั่งเรียกและมีอำนาจในการสืบเสาะหาข้อมูลมากกว่าคนอื่นมีอำนาจตามพระราชบัญญัติในการที่จะได้ข้อมูลมา มากกว่าพวกพิธีกรทีวีทั้งหลาย มึงมีอำนาจมึงไม่ทำล่ะ มึงไปอาศัยพิธีกรหมอนหมิ่นอะไรล่ะไปนั่งออกโหนนั่นโหนนี่ไปนั่งออกรายการทีวีโทรทัศน์พัดลมพวกเรื่องพวกนั้นมันหน้าที่กู ไม่ใช่หน้าที่มึงแต่หน้าที่มึงคือใช้สภา แต่ถ้าเกิดมึงเนี่ยไม่อยากทำหน้าที่มึงก็ลาออกจากสภามาเขาจะได้เลือกตั้งใหม่ที่บางบอนเข้าใจยัง ตามนั้นแหละ กินถั่วและญี่ปุ่นค่ะ กฎหมายประเทศเราอ่อนแอมากเจ้าค่ะกฎหมายเราเนี่ยแข็งแรงที่สุด กฎหมายเราไม่ได้อ่อนแอค่ะกฎหมายเราอะเข้มแข็งแต่คนไม่กลัวกฎหมาย คนไม่กลัวกฎหมาย คนไม่กลัวกฎหมายคนไม่เกรงใจกฎหมายถ้าเกิดมันกลัวกฎหมายมันจะไปทำผิดจนกระทั่งติดคุกอยู่ที่บางขวางเหรอ ใครล่ะเอารัฐมนตรีทั้งหลงทั้งหลายอ่ะ ทักษิณแซ่อวยติดคุกอยู่นั่นน่ะไม่รู้ตอนนี้ จะได้ออกเมื่อไหร่นั่นน่ะ ไม่กลัวกฎหมายไง มีถุงขนมสักอย่างไม่กลัวกฎหมายไม่กลัวใคร นะหัวใจคนมันดิ้นได้ มีถุงขนมสักอย่างไปทุกอย่างมั่นใจด้วยถุงขนมเดี๋ยวนี้เขาไม่ใช่เรียกถุงขนมแล้วจ้ะเดี๋ยวนี้เขาเรียกว่ากระสอบปุ๋ยจ้ากฎหมายมันเข้มแข็งที่สุดแล้วกฎหมายบ้านเราอ่ะเขียนมันไม่รู้กี่ฉบับแข็งจนไม่รู้จะแข็งอะไรแล้ว ไอ้ที่มันอ่อนคือ สติปัญญาประชาชน และที่มันโหลยโทษก็คือ สันดาน ของผู้มีอำนาจไม่เคยแก้ได้สันดานเนี่ยแก้ยากชิบหาย ติดคุก6 ปีแล้วประกันตัวแล้วยังไงต่อก็ประกันตัวก็อยู่ในสภาได้ประกันตัวก็ทำในต่างๆได้ประกันตัวคดีนี้ออกนอกประเทศไม่ได้แค่นั้นเองก็ทำหน้าที่อยู่ในสภา ตอนนี้ศาลฎีกาหรือยังอ่ะสิ้นสุดที่ศาลฎีกาหรือยัง เขายังใช้เอกสิทธิ์ของสสอยู่นี่ อ๋อกรณีหมิ่น กรณี112อะไรเหรอสสน้ำแข็งคดี112อ๋อตอนนี้คือประกันตัวออกไปได้เพราะว่าใช้เกียรติยศและศักดิ์ศรีจากพวงมาลัยของสมาชิกภาพสสในสภาผู้แทนราษฎรมีหลักมีแหล่งอยู่มีตัวเป็นตนอยู่มีหลักมีแหล่งมีที่ทำงานอยู่ในสภาผู้แทนราษฎรก็เลยประกันตัวได้ค่ะเพราะว่าหลักแหล่งของการเป็นผู้แทนราษฎรนั้นเป็นหลักแหล่งที่ศาลสถิตยุติธรรมเขาเชื่อมั่นว่าจะไม่หนีไปไหนค่ะก็เลยประกันตัวไปค่ะส่วนประกันตัวไปแล้วโทษไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงนี่คะจำคุกกี่ปีก็กี่ปีนั่นแหละค่ะค่ะพอที่สุดแล้วพอสิ้นสุดการประกันตัวก็คงจะต้องเข้าคุกนั่นแหละค่ะถ้าไม่หนีไปซะก่อนนะคะค่ะค่ะ ตามนั้นนะคะค่ะ คดีนี้ส่วนใหญ่ก็ไม่มีใครรอดนะคะเห็นรอดอยู่คนเดียวคือพ่อใหญ่ทักษิณแซ่อวย แต่แม้รอดก็ไปโดนคดีคอร์รัปชันแล้วก็ตอนนี้ก็ติดคุกอยู่ค่ะลาดยาวไม่ใช่ลาดยาวสิ ติดคุกอยู่ที่อะไรนะคลองเปรมติดคุกคลองเปรมอยู่ ตกลงยังอยู่ในคุกไม่ฮื้อพ่อใหญ่ทักษิณเนี่ยพ่อใหญ่ทักษิณตอนนี้อยู่โรงพยาบาลหรืออยู่คุกฮะ ตกลงตอนนี้อยู่โรงพยาบาลชั้น14หรือว่าอยู่คุกฮะพ่อใหญ่ทักษิณเนี่ยครั้งนี้ชั้นอุทธรณ์หรือว่าฎีกาคะดิฉันก็จำไม่ได้นะ ศาลอุทธรณ์เขาแพ้มาแล้วศาลชั้นต้นเขาแพ้ ศาลอุทธรณ์ก็ยืนตามศาลชั้นต้น ล่าสุดศาลฎีกา ยืนตามสองศาลไม่ใช่เหรอ แล้วก็ประกันตัวออกไปใช่ไหมฉันก็จำไม่ได้แล้วเนี่ยฉันไม่ค่อยใส่ใจอีนี่เลยอ่ะอันนี้พูดตรงๆ เวลาอีนี่เป็นข่าวฉันไม่ค่อยใส่ใจเลยอ่ะทำไมอ่ะฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันฉันไม่ค่อยใส่ใจจริงๆนะคือมันเหมือนกะโหลกกะลาไงก็ไม่รู้ไม่ค่อยใส่ใจข่าวแบบไม่ค่อยใส่ใจข่าวอีนี่เลยอ่ะเอาจริงเวลาเป็นมีมอะไรขึ้นมาฉันก็ไม่ค่อยใส่ใจอ่ะ ขอโทษนะบางทีข่าวนี้ฉันอาจจะไม่ได้ตามอ่ะ เมื่อไหร่มันจะเข้าคุกสักที ถ้าจะอยากให้เขาเข้าคุกทำไมล่ะ เขาอยู่อย่างนี้ก็เป็นสีเป็นสันของสภาดีนะ ดูตั้งใจดูตั้งหน้าตั้งตาดูตั้งอกตั้งใจทำงานดีอ่ะ เขาตั้งใจเขาก็ทำงานนะอยู่ในสภาเขาตั้งอกตั้งใจทำงานดีอะนะ เวลาลงช่วยประชาชนเขาก็ช่วยได้เยอะมากช่วยยังไงอ่ะช่วยซ่อมสะพานโดยไม้2แผ่นแล้วก็ตะปูอันนึงแล้วก็ ค้อนอันนึงแล้วก็ไม้2แผ่นซ่อมสะพานโอ้ยคนบางบอนเลือกมาเป็นผู้แทนเลยจ้าขอเงินคืน 50,000 จากการบริจาคไปแล้วคิดอย่างไรก็ไม่ได้คิดอย่างไรอะค่ะ อะไรก็ตามที่บริจาคไปแล้วเจตจำนงของการบริจาค มันสิ้นสุดไปแล้วไปขอคืนเนี่ยไม่น่าจะได้นะคะ ทำไมล่ะคือมันก็สิ้นคิดไปนิดนึงอะค่ะแต่ขณะเดียวกันการที่จะไม่เชื่อมั่นอีกต่อไปอันนี้เป็นเรื่องที่เข้าใจได้การไม่เชื่อมั่นอีกต่อไปเข้าใจได้ แต่ถ้าเกิดเราจะไปขอคืนโดยที่เราเชื่อว่าเขาหลอกลวงก็ต้องไปแจ้งความดำเนินคดีเขาต้องไปแจ้งความก่อนค่ะ ไปแจ้งความดำเนินคดีข้อหาหลอกลวง ถ้าเราอยากจะเอาเงินคืนเราต้องไปแจ้งความดำเนินคดีข้อหาหลอกลวงก่อน นะคะ ถ้าตำรวจดำเนินคดีข้อหาหลอกลวง ฉ้อโกงประชาชน แบบนั้นจะสามารถเอาเงินคืนได้ทั้งหมดเลยค่ะ ค่ะ อันนี้คือในแง่ของกฎหมายนะคะไม่ต้องดราม่าอันนี้คือพูดในแง่ของกฎหมาย สมมุติว่าเธอไปบริจาคโลงศพที่ปอเต็กตึงอย่างเงี้ย ขณะเดียวกันคุณก็มั่นใจว่าปอเต็กตึงเอาไปทำโลงศพ ให้กับคนยากไร้ ขณะเดียวกันปอเต็กตึงก็มีกิจกรรมเยอะแยะมากมาย เราจะไม่ไว้ใจปอเต็กตึงหรือว่ากิจกรรมเยอะแยะมากมายที่เขาทำนั้นเนี่ยเขาเอาเงินไปทำอะไรบ้างวะ แล้วคุณไปขอเงินคืนอย่างเงี้ยเหรอ เธอเข้าใจไหมอันนี้เป็นแบบเขาเรียกว่า มันเป็น common sense อะ